สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำผัดเผ็ดปลานิลทานนะคะ ผัดแบบบ้านๆค่ะ ไม่ได้ปรุงอะไรมากค่ะ ปลาไม่เละนะคะ อร่อยถูกใจพ่อบ้านค่ะ พ่อบ้านบอก วัตถุดิบของเราก็มีมะเขือนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ลูก วันนี้ได้มะเขือค่อนข้างจะแก่ไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ปลานิลนะคะ แล่เป็นชิ้นนะคะ ให้หนาๆประมาณนี้นะคะ เวลาผัดจะได้ไม่เละ เราใช้ประมาณ หกร้อย กรัมนะคะ หนึ่งตัว พริกแกงเผ็ดค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ชอบ พริกจินดาค่ะ หั่น ห้าถึงหก เม็ดนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ เจ็ดถึงแปด ใบนะคะ น้ำปลา หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลตัดรสนิดหน่อยนะคะ หนึ่ง ช้อนชา เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ นำพริกแกงลงผัดนะคะ ผัดกับน้ำมันนะคะ ให้หอมก่อนนะคะ ถ้าแห้งไปเราก็เติมน้ำสะอาดได้เล็กน้อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ถ้าพริกแกงเค็มอยู่แล้วเราก็อาจจะใส่น้อยลงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยค่ะ เบาไฟอ่อนถึงกลางนะคะ เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ได้นะคะ ค่อยๆคนปลานะคะ ให้เขาโดนความร้อนให้ทั่วถึงโดนพริกแกงนะคะ เราคนตอนที่ปลาเขายังดิบๆอยู่อย่างนี้ จะทำให้ปลาไม่เละนะคะ แล้วก็เราแห้งไปเราเติมน้ำอีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเติมน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝา เบาไฟให้อ่อนลงนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็รอให้เดือดประมาณ สิบ นาทีนะคะ ให้เนื้อปลาเขาสุกนะคะ ได้แล้วค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อปลา เราก็ใส่มะเขือลงไปค่ะ ค่อยๆกลับปลาอีกทีนะคะ กลับเบามือนะคะ เพราะว่าปลาเขาสุกแล้วเดี๋ยวเขาจะเละนะคะ กลับปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ ให้เดือดสักอีกสิบนาที มะเขือก็จะสุกดีนะคะ ใส่ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ลงไปเลยนะคะ ขยำนิดนึงนะคะ เพื่อให้กลิ่นเขาออกนะคะ ทำแบบนี้กลิ่นเขาก็จะหอมนะคะ หอมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่พริกจินดาตามลงไปค่ะ หรือใครจะใส่เป็นพริกเม็ดใหญ่ก็ได้นะคะ พริกชี้ฟ้าก็ได้ ค่อยๆกลับปลานะคะ เนื้อปลาเขาสุกดีแล้ว มะเขือสุกดีแล้วค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ น้ำขลุกขลิกนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะลองชิมดูนะคะ
อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ เนื้อปลานะคะ เราหั่นชิ้นหนาหน่อยก็จะไม่เละ แล้วก็น่าทาน เดี๋ยวนะ โชว์ใกล้ๆเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราลองชิมนะคะ ว่ารสชาติแซ่บขนาดไหน ขอ ขอพริกแกงด้วย <laughs> เพราะว่ามันต้องกินแบบนี้นะคะ ถึงจะอร่อย เนื้อปลา เนี่ยค่ะ เข้มข้นเลยค่ะ ลองชิมนะคะ เดี๋ยวชิมด้วยกันนะคะ
ความอร่อยของเมนูนี้นะคะ อยู่ที่พริกแกงด้วยนะคะ พริกแกงจะต้องหอมเครื่องแกงนะคะ ถ้าเราตำพริกแกงเองนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงเต็มที่นะคะ กลิ่นก็จะหอมนะคะ ถ้าไม่มีเวลาตำเวลาเราซื้อนะคะ เราก็ต้องสังเกตแล้วก็ดูว่า เอ่อ เขาใส่เครื่องแกงเยอะไหม กลิ่นหอมไหมส่วนตัวแม่บ้านนะคะ เวลาไปต่างจังหวัดกลับบ้านต่างจังหวัดก็จะซื้อที่ชาวบ้านเขาตำนะคะ เขาจะปลูกข่าตะไคร้เอง มะกรูด ทุกอย่างเขาจะใส่เยอะ กระเทียมเยอะก็จะทำให้หอมเครื่องแกงนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำตามอย่างที่แม่บ้านทำแบบนี้นะคะ อร่อยแน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ